สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่กับ Turn Back Time Talk วันนี้พอดีผมว่างๆก็เลย มาจัดรายการให้เพื่อนๆได้หายคิดถึงกันนะครับ ก็ ไม่มีสคริปต์อะไรมาก่อนเลย สดๆเลยนะ เอาเป็นว่าขออนุญาต เปิดโซเชียลแป๊บหนึ่ง หาเรื่องที่จะมาคุยกัน ด้วยการเปิด Facebook และดู เรื่องชาวบ้านนะ แล้วดูเรื่องชาวบ้านว่าจะเอาอะไรมา คุย เลื่อนๆดูก่อนว่า จะหยิบยกเรื่องชาวบ้านคนไหนมาพูด เอาเป็น คนนี้ดีกว่า คนนี้ที่ไม่บอกว่าใคร นะ หลายคนคงสงสัยนะครับว่าทำไมบางทีผู้หญิงบนโซเชียล มีเดียเนี่ยทั้ง Facebook TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ เราไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาโสดหรือไม่โสดนะ แบบเอ้ยแบบส่องไปส่องมาให้คนนี้มันถูกใจอ่ะบางทีก็แบบเหมือนโสดบางทีก็แบบเหมือนไม่โสดนะ ก็ เอาเป็นเรื่อง แนวนี้ดีกว่า ตอนนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามุมซ้าย มุมตรงเนี้ยมีอะไรให้ฉันช่วยหรือตรงเนี้ยที่เขียน ตรงนี้นี่คือ ChatGPT นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็ ใช้ได้ทั้ง คอมพิวเตอร์แล้วก็ โทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตนะครับก็โหลดมาใช้งานนะลงชื่อเข้าใช้อะไรให้เรียบร้อย ถามไปตอบมาก็แบบเป็นเหตุเป็นผลนะ ผมเริ่มจากคำถามนี้ดีกว่า ทำไม ผู้หญิง ต้อง โพสต์ เหมือน อ่อยเหยื่อ <laughs> ทำไมผู้หญิงต้องโพสต์เหมือนอ่อยเหยื่อบนโซเชียล โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ChatGPT จะตอบว่าไง <laughs> มาแล้ว เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังขอโทษที่ตัวเล็กนะครับผมไม่ได้ซูมให้ดูมากไปกว่านี้นะผมซูมไม่เป็น นะผมซูมไม่เป็น ผมจะอ่านให้ฟังแล้วก็โห มันยาวจังเลยอ่ะ โหมันยาวอ่ะ คงได้ไม่กี่หัวข้อแล้ววันนี้มันยาวเขาบอกว่าก่อนอื่นนะครับ ChatGPT เขาบอกว่า ดูหน้าจอก่อนโอเค ChatGPT เขาบอกว่าคำถามนี้เนี่ยสะท้อนความรู้สึกได้หลายคน ไม่ใช่คำถามเนี่ยสะท้อนความรู้สึก ที่หลายคนอาจเคยสงสัยหรือรู้สึกขัดใจนะเวลาที่เห็นบางโพสต์บนโซเชียลมีเดีย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพฤติกรรมของผู้หญิงที่เหมือนแบบ อ่อยเหยื่อหรือดูยั่วยวนบนโซเชียล <laughs> อ่านแล้วจะกระจี้ว่ะ อาจ มีที่มาหลายเหตุผลไปฟังกัน และไม่ได้จำกัดแค่เรื่องอ่อยเหยื่อเสมอไป มาดูหลายๆแง่มุมเพื่อเข้าใจให้มากขึ้น เดี๋ยวเราไปฟังกันนะ ข้อ1นะ ต้องการความมั่นใจในตัวเอง นะครับมันภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรไม่รู้ช่างแม่งอ่านไม่ออก บางคนโพสต์ภาพเซ็กซี่หรือโพสต์ที่ดูเหมือนมีความยั่วยวนเพราะมันช่วยให้พวกเธอเนี่ยรู้สึกสวย รู้สึกมั่นใจในตัวเอง โดยเฉพาะเมื่อมีคนมากดไลค์หรือชม <laughs> นะแล้วก็เป็นการยืนยันว่าฉันมีคุณค่า หรือฉันดูดี จากสายตาคนอื่น นะ ข้อ2เขาบอกว่า ตรงนี้นะข้อ2เขาบอกว่า เป็นรูปแบบการแสดงออก ผู้หญิงบางคนเนี่ยมองว่าร่างกายของตัวเองเนี่ย คือสิ่งที่มีความภาคภูมิใจ ไม่จำเป็นต้องซ่อน ก็เลยแสดงออกใช่ไหมนะก็จะเป็นโพสต์แนวเซ็กซี่ที่อาจไม่ได้แปลว่าอ่อยก็คือ เดี๋ยวอ่านให้จบก่อนแต่อาจจะเป็นการแสดงออกถึงพลัง ความเป็นอิสระหรือความกล้าที่เป็นตัวเองมีเหตุผลนะ ก็คือ รูปร่างของตัวเองนี่ ก็ไม่ได้อ่อยก็แค่แบบว่ายังไงอะ เขาเรียกว่าแบบมันคือความภาคภูมิใจนะแบบบางคนหุ่นดี ก็ฉันก็โชว์หุ่นไง ก็ไม่แปลกอันนี้ก็มีเหตุมีผลนะ ข้อแรกก่อน ไม่ใช่ไปข้อที่3ก่อนดีกว่า ไล่เลียงผิดไล่เลียงถูกข้อที่3เขาบอกว่า วัฒนธรรมของโซเชียลมีเดียเนี่ย ในยุคที่สายตาคนอื่นเท่ากับพลัง เฮ้ย หมายความว่าไงวะเนี่ย คนจำนวนมาก พยายามสร้างตัวตนให้ดูน่าสนใจ ยิ่งมีผู้ติดตามยิ่งได้งาน ได้รายได้จากแบรนด์หรือสปอนเซอร์ เซ็กซี่ขายได้จริงในหลายวงการ ไม่ว่าจะเป็นสายฟิตเนส แฟชั่น หรือแม้แต่สายไลฟ์สไตล์ นะ ก็อาจจะจริงนะ ยิ่งมีคนสนใจมันเหมือนแบบ ก็อย่างว่านะอย่างแบบ จะโฆษณาร้านอะไรอ่ะก็ต้องแบบ ให้คนที่แบบมีคนติดตามคนสนใจเยอะๆอ่ะเนาะ ไปลงไปอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะก็แบบแนวฟิตเนสแฟชั่นอะไรเงี้ย คล้ายๆนางแบบแหละ ข้อ4เขาบอก บางคนอ่อย จริงๆก็มี <laughs> เขาบอกใช่บางคนก็อาจจะตั้งใจโพสต์เพื่อดึงดูดเพศตรงข้าม หาแฟน หรือแสดงว่าหรือแสดงสถานะว่า โสดและว่าง ซึ่งก็ไม่ผิดจะอยู่ในกรอบที่ไม่รบกวนผู้อื่น แต่นั่นก็เป็นสิทธิส่วนบุคคล เราไม่อาจตัดสินคนจากรูปเพียงอย่างเดียวได้เสมอไป ก็มีเหตุมีผล ข้อที่5 คนดูต่างหากตีความว่าอ่อยอ้าว เข้าตัวเปล่าวะเนี่ย <laughs> สิ่งเดียวกันอาจถูกมองต่างกัน คนหนึ่ง อาจมองว่าเธอสวยดีอีกคนอาจมองว่าอ่อยนี่ว่า ก็อาจจะเป็นไปได้มันแล้วแต่ทัศนคติคนมองด้วยนะโอเค แล้วก็ การตีความมักสะท้อนมุมมองของคนที่ มักสะท้อนมุมมองของคนดูมากกว่า ตัวเจ้าของโพสต์ก็คล้ายๆประมาณว่า คนดูคิดยังไง ก็อาจจะคิดอย่างนั้นน่ะไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าของโพสต์ละมั้ง นะเขาก็สรุปมาว่า ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนนะ ที่โพสต์แบบนี้จะหมายความว่าอ่อยเหยื่อเสมอไป มันมีเหตุผลหลายอย่างทางจิตใจวัฒนธรรมแล้วก็โซเชียลและแม้แต่เรื่องส่วนตัว เราอาจจะเข้าใจคนอื่นได้ดีขึ้นถ้าเรามองให้ลึกกว่ารูปภาพ หากคุณมีประสบการณ์ที่รู้สึกไม่ดีจากการเห็นโพสต์แบบนี้บอกได้นะฉันช่วยวิเคราะห์ว่าเกิดจากอะไร <laughs> หรือ จะให้แนะนำ แบบวิธีมองแบบใหม่ได้ก็เช่นกันโอเคก็เป็นเหตุเป็นผลหลายอย่างนะโอเค ก็หลายๆคนรวมถึงผมด้วยบางทีมองเห็นผู้หญิงหรือว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงเลยเนาะจะบอกว่าผู้ชายก็ ก็มีนะผู้ชายโพสต์อ่อยๆก็อาจจะมีแต่เป็นส่วนน้อยแต่ด้วยความที่เราเป็นผู้ชายเราก็อาจจะแบบเห็นผู้หญิงหลายๆคนไงเพราะเราติดตามหลายคน นะเราติดตามหลายคนแล้วเห็นโพสต์เนี่ยก็แบบหืมหมั่นเคี้ยวอ่ะอ่อยเปล่าวะอะไรเงี้ยมันจี๊ดอ่ะ มันเข้าไปดูแล้วแบบเฮ้ยมันหลายโพสต์แล้วนะเธอคนเนี้ย อ่อยอะไรอ่ะอ่อยเราหรือเปล่าหรืออ่อยรวมๆ <laughs> โอเคก็เขาบอกว่าเพื่อความมั่นใจในตัวเองผมว่ามีเหตุมีผลนะข้อแรก ความมั่นใจในตัวเองเนี่ยก็คือ ก็ลงรูปก็คนมาแสดงความคิดเห็นคนมาไลค์มันก็ มั่นใจจริงนะแบบมั่นใจอ่ะเหมือนมีพลังอ่ะเพราะว่า อะไรรู้ไหม ในการแสดงความคิดเห็นบนโซเชียลมีเดีย คนส่วนใหญ่ก็ต้อง แสดงความคิดเห็นในแง่บวกในแง่ดีในแง่อวยๆไว้ก่อนซึ่งความจริงมันจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่บาง คนรู้จักกันยังไงก็ต้องอวยโอเคก็มั่นใจแหละนะ ข้อ2เป็นการแสดงออกนะเพราะว่าภูมิใจในรูปร่างความสวยความฟิตความแบบนะถ้าแบบผมมีกล้ามผมก็คงต้องลงเหมือนกันถ้ามีซิกแพคผมก็คงต้องลงเหมือนกันถ้า ก็เป็นไปได้แล้วก็ข้อ3วัฒนธรรมของโซเชียล เนี่ยก็คนติดตามเยอะยิ่งดึงดูดอะเนาะ ก็จริงอันเนี้ย เหมือนก็เป็นการหางานอะนะ หางาน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ ไอ้พวกเว็บพนันเมา <laughs> ส่วนใหญ่อะจะเห็นแบบ เว็บพนันอะไรเงี้ย แล้วก็ชวนกดลิงก์อ่ะไม่ชอบเลยโดนหลอกนะ อันนี้บอกอ่อยจริงก็มีก็ ไม่ใช่มันเลื่อนไปอ่ะบางคนบอกอ่อยจริงก็มีอ้าวก็ไม่อะไรก็เหงาอ่ะ ก็เหงาก็อยากอ่อยอยากหาแฟนไม่ผิด ก็อยากหาแฟนหรืออยากแบบ หาเพิ่มอะไรเงี้ย ก็ได้เหมือนกัน ก็ข้อที่5ข้อสุดท้ายเขาบอกว่า ก็คนดูตีความไปเองมึงคิดไปเองมึงว่าเขาอ่อยจริงๆเขาไม่ได้อ่อยก็ได้เขาแค่ลงสวยๆมึงบ้าเปล่าทัศนคติมึงบ้าเปล่าอะไรเงี้ยมึงคิดว่าเขาอ่อย แล้วแต่มึงจะคิด ประมาณนั้นแหละ ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง เรื่องที่ใช้ได้นะที่เอามาคุยกัน อยู่กับ Turn Back Time Talk ครับและคุณจะได้ชมคลิปดีๆในวันถัดไปสวัสดีครับ